วิธีการขอ statement ผ่านแอปธนาคารไทยพาณิชย์ SCB Easy บนมือถือทำตามได้เลยจ้า
ยังไงรบกวนกดติดตามช่องผ่อนยืมกู้ทำให้ดูด้วยนะครับ มีอะไรก็สอบถามได้ในคอมเมนต์นะ
เริ่มต้นจากให้เราเนี่ยเข้าแอป SCB Easy ก่อนเลยนะ แล้วก็ใส่ PIN ให้เรียบร้อยสำหรับคนที่ยังไม่ยืนยันอีเมลเนี่ย ให้ไปยืนยันให้เรียบร้อยก่อนนะ โดยไปที่เมนูด้านล่าง เลือกตั้งค่า และดูที่อีเมล ถ้ายังไม่ขึ้นยืนยันเนี่ยจะขึ้นเหมือนของผมนะครับ ให้ยืนยันอีเมลให้เรียบร้อยเนี่ยทาง SCB ก็จะส่ง OTP ไปที่อีเมลของเรา แล้วเราก็เปิดอีเมลของเราเนี่ยเอา OTP เนี่ยมาใส่ที่ SCB Easy เพียงแค่นี้ก็เสร็จแล้วสำหรับใครที่มีปัญหารอตอนท้ายคลิปนะครับ แล้วก็เลือกเมนูธุรกรรมที่หน้าบัญชีให้เลือกบัญชีที่ตัวเองต้องการขอ e-statement และกดเข้าไปยังบัญชีนั้นเพื่อทำรายการ จากนั้นมองหาเมนู More Service หรือบริการอื่นๆ ให้กดเลยแล้วจะมี Pop up เด้งขึ้นมาจากด้านล่างก็คือ Request Statement หรือขอ Statement นั่นเอง ให้เราเนี่ยกดเข้าไปเลย มาที่หน้านี้ให้เราเลือกช่วงเดือนที่เราต้องการขอ e-statement ซึ่งเราสามารถขอย้อนหลังไปได้ถึง 1 ปีเลยนะครับ โดยธนาคารเนี่ยจะส่งเป็นไฟล์ PDF มาให้ แยกเป็นรายเดือนกับรายปีมาเลยสำหรับ password เนี่ยก็จะมีทั้งหมด 8 หลักนะครับ ซึ่ง 8 หลักเนี่ยก็จะประกอบด้วย 2 หลักแรกเป็นวันเกิดของคุณ ถ้าใครเกิดวันที่ 16 ก็ใส่ไปเลยวันที่ 16 ใครเกิดวันที่ 2 ก็ต้องใส่เป็น 02 นะครับ และ 2 หลักถัดมาเนี่ยก็จะเป็นเดือน ใครเกิดเดือน 1 ก็ใส่ไป 01 ใครเกิดเดือน 11 ก็ใส่ไปเลย 11 นะครับ แล้วก็ 4 หลักสุดท้ายเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคริสตศักราชนะครับ ก็ให้ใส่ไปเลย 1999 2001 อะไรแบบเนี้ยก็ใส่ไปได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ e-statement ของธนาคารไทยพาณิชย์หรือ SCB เนี่ยมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่ขอ statement แล้วหาไม่เจอเนี่ยลองไปเช็คดูที่อีเมลดูก่อนนะครับว่ามีปัญหาหรือเปล่า แล้วก็บอกนิดนึงนะครับว่าอีเมล Hotmail เนี่ยรับไม่ค่อยได้ คือผมพยายามดูแล้วมันรับไม่ได้ต้องใช้ Gmail อ่ะกดปั๊บเด้งปุ๊บเลยว่า OTP มาแล้ว ดังนั้นถ้าเกิดใครใช้ Hotmail แล้วมีปัญหาเนี่ยลองเปลี่ยนไปใช้ Gmail ดูนะครับ ก็สำหรับธนาคารอื่นๆนะครับที่ต้องการขอ statement เนี่ยก็ลองไปดูใน playlist ได้เลยนะครับ ก็พยายามทำให้มันมีหลายธนาคารมากที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับ ยังไงสำหรับคลิปนี้ก็รบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ มีอะไรก็สอบถามได้เลยนะครับ จะพยายามตอบให้ทุกคอมเมนต์นะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย